เขาจะปล่อยให้เราลอยนวลอย่างนั้นไม่ได้ แม่คิดว่าพ่อจงส่องให้กองทัพเราอะ กลับเถอะ อย่าให้เกิดเรื่องยุ่งยากขึ้นเลย มัวแต่ทำแต่ศึกมันจะช้าอยู่ บัดนี้เราก็ได้ข้าวปลาเสบียงอาหารแล้วจะไปเที่ยวติดตามพระบิดาต่อไป ครั้นแล้วก็จัดแจงแต่งตัวให้สินสมุทร ทรงเครื่องยศอย่างกษัตริย์ ใส่เสื้อเกราะ โพกผ้าเช็ดหน้า เหน็บกั้นยัน ถือดาบค้ำคร่ำทองของฝรั่ง เสร็จแล้วสินสมุทรก็อำลาพระชนนีลงเรือแล้วรีบมาถึงฝั่ง แล้วสินสมุทรก็ปรึกษากับอังกุหลาว่า เราจะตีเอาลมจักรท่านจะเห็นเป็นประการใด เมื่อวานนี้เราตีหักด่านจนมีชัย ไพร่พลกำลังหิวโหยอ่อนแรง เราจะลุกรบในเวลานี้เห็นที่จะลำบาก ทั้งไม่รู้ว่าไพร่พลของข้าศึกจะมีมากมายสักเพียงใด จึงเห็นว่าควรจะให้หยุดดูท่าทีไว้ก่อน และค่อยผ่อนผันต่อไปในภายหลัง พรุ่งนี้คงจะมีทัพ ยกออกมาเป็นแน่ขอให้หยุดไว้ก่อนเถอะ ดีมาก ท่านรู้การศึก ท่านช่วยสอนเราบ้างก็แล้วกัน ฝ่ายชาวเมืองที่หนีบ้างก็มุ่งเข้าเมือง วิ่งกันจนเหนื่อยหอบ มืดๆอย่างนั้นเห็นเพื่อนวิ่งตามนึกว่าโจรไม่เหลียวหลังก็วิ่งหลบแทบจะตาย ฝ่ายตาเฒ่า เจ้าพญารักษาด่าน ลงเรือพายจ้วงไปไม่หยุดหย่อนมีเมียหลวงตามมาด้วย แล้วมาถึงกรุงพอดีรุ่งสว่างขึ้นตะลิ่งวิ่งกันไปทั้งสองคน ไอ้เฒ่าเจ้ากรรมสะดุดโดนก้อนหินเข้า หกเขมรร้องโอยโอยโอย เมียต้องไปประคองพยุงมา จนกระทั่งถึงที่แล้วก็แจ้งให้ขุนนางทราบทุกประการ ขุนนางก็ได้ฟังว่า ศึก ยกมาประชิดติดด่าน ก็ตกใจแทบสิ้นสติ รีบเข้าไปเฝ้าศรีสุวรรณทันที ศรีสุวรรณก็จัดทัพ รุ่งเช้า ก็พา ชีพ พร้อมด้วยทหาร มากมายก่ายกอง รีบยกออกไป พอมาถึงทุ่งกว้างประมาณสัก20 เส้น และเห็นแขกฝรั่งมามากมาย ก็ให้หยุดยั้งทัพไว้ แล้วก็ตั้งไพร่พลแยกย้ายกันไปเป็นปีกกาหน้ากระดาน สินสมุทรเห็นกองทัพยกมางั้นก็ดีใจนัก ออกมายืนดูแล้วถามอังกุหลาว่า เราจะสู้รบหรือคิดอ่านประการใด อังกุลาบอกว่าเวลานี้ข้าศึก ยัง ฮึกฮักแข็งแรงอยู่ จะหักเอาด้วยกำลัง เห็นจะไม่ไหวแล้วกำลัง ทั้งทีท่วงทีลี้พล ก็เป็นทัพใหญ่อย่างกษัตริย์ ที่ยืนมาอยู่กลางกฎมั่นเห็นทีจะเป็นเจ้าเมือง เราจะต้องรักษาป้อมค่ายของเราไว้ให้ดี ถ้าเขาลบ เราค่อยลบ ถ้าเพียงพล้ำ ค่อยซ้ำเติมเอาเมืองมาเป็นของเรา ถ้าเราไม่ออกไปรบก็เหมือนว่าเราหลบหลีก ไม่กล้าสู้เขา ท่านเหนื่อยเมื่อยนักก็พักอยู่ที่ป้อมเราจะรบเอง แบ่งไพร่พลเป็นคนละครึ่ง ท่านเอาไว้รักษาป้อมครึ่งหนึ่ง เราก็จะเอาไปครึ่งหนึ่ง เราไม่กลัวมันหรอกสู้รบฆ่าฟันกันยังไงก็เอา ถึงจะสิ้นแรงฟันแทงไม่เข้า สลบไปเที่ยงคืนก็ฟื้น อังกุลาได้ฟังก็ไม่ขัด จัดทัพให้ แล้วก็เลือกผูกม้า เครื่อง ให้ครบ ให้กับสินสมุทรขี่ออกไป สินสมุทรขึ้นขี่ม้าถือกระบี่ แต่นั้นทหารก็โห่สามลา ออกมานอกกำแพง มาถึงก็ไม่ได้รอช้า สินสมุทรสั่งให้ทหารเขาโจมตีทันที กองทัพทั้งสองฝ่ายตรงเข้าไปฟาดฟันกันอุตลุด สินสมุทรก็ไม่ได้หวาดหวั่น กระแทกม้าวิ่งตะลุยเข้าไป จนถึง กระทั่งหน้าม้าศรีสุวรรณ ก็ขับม้าพุ่งเข้ามาเหมือนกัน พอเห็นหน้าสินสมุทรคล้ายกับพระเชษฐา นึกแล้วก็ให้ท้อพระทัยนัก ไม่อาจจะฆ่าได้ แต่สินสมุทรก็ขับม้ามาจะรวดเร็ว ศรีสุวรรณเห็นจวนตัวก็ควบม้าเข้าโจมตี ถูกสินสมุทร เข้าตรงอกดังสนั่นกระเด็นตกหลังม้าล้มพับอยู่กับที่ทันที พวกไพร่พลเห็นนายทัพข้าศึกแตกก็ตะลุยไล่จนกระทั่งทัพสินสมุทรแตกกระจายไม่เป็นสัม ฝ่ายอังกุลาคอยดูอยู่พอเห็นสินสมุทร แตกทัพมาอย่างนั้น ก็ เปิดประตูป้อม สั่งทหารออกไปช่วยทหารที่หนีมาเข้ากำแพงได้ อังกุลาก็ให้รักษาหน้าที่เอาไว้ให้ดี อย่าให้ข้าศึกปีนกำแพงเมืองเข้ามา บรรดาไพร่พลก็ปีนกำแพงเมืองมาเพื่อจะยึดป้อม แต่ก็ถูกพวกฝรั่งตีเอาตกกำแพง ศรีสุวรรณเห็นว่าจะ หักเอาไม่ได้ก็ให้ไพร่พลหยุดและให้เรียงรายป้อมปราการไว้อย่างแน่นหนา อังกุราก็จึงปรึกษาไพร่พลว่า ให้คอยอยู่ก่อน ถ้าสินสมุทรไม่กลับมาในคืนนี้เรียไซ พรุ่งนี้ข้าจะเลิกทัพ พวกไพร่พลได้ยินงั้นก็พากันดีใจ ฝ่ายสินสมุทร สลบอยู่กับพื้น พอตกดึก ต้องละอองน้ำค้าง ค่อยฟื้น คืนสติมา ภาวนาอาคมที่พระเจ้าตาให้มา เป่าไปตามร่างกาย ไอ้บรรดาที่เจ็บป่วยทั้งหลายก็หายดังปลิดทิ้ง พอลุกขึ้นมาเห็นพวกชาวเมือง เข้ามาล้อมป้อมอยู่หลายชั้นอย่างนั้น ความโมโหก็พุ่งขึ้นมาอีก สินสมุทรวิ่งเข้า โลดโผนโจรทะยานไล่พิฆาตฆ่าบรรดาชาวเมืองเหล่านั้น จนกระทั่งชาวเมืองพากันแตกตื่นหนีกันอลหม่านสินสมุทรยืนตะโกนลั่น เฮ้ยไหนวะ ไอ้ตัวนายอยู่ไหน ทำไมไม่ออกมาสู้กับเรา มาสิเว้ย คราวนี้คอยดูเรื่องใครจะแน่ว่าใคร สินสมุทรไล่จนไพร่พลหนีเตลิดไปหมดมาถึงป้อม ก็เรียกอังกุลาให้เปิดรับ พอสินสมุทรขึ้นมาอังกุลาก็ถามว่า ข้าพเจ้าได้ข่าวว่าท่านตาย เหตุไฉนท่านรอดมาได้อย่างน่าประหลาดเช่นนี้ คนอย่างเราไม่ตายง่ายๆหรอกสินสมุทรว่า เราสู้กับเจ้าคนที่ ไอ้มีกฎกั้นอยู่นั่นแหละ ดูรูปร่างเหมือนอย่างพระบิดาเลยเหลือเกิน แม่ตีเราแทบตาย พอดึกได้น้ำค้าง เราก็ฟื้นขึ้นมา เพราะเรามีเลือดผีเสื้อ เราฟื้นขึ้น เราแค้นใจนัก ไล่ตีทัพมันแตกสะเพื่อนไป จนกระทั่งถึงทัพหลวงทีเดียว ถ้าหากเรานึกถึงพวกท่าน จึงรีบเข้ามา พรุ่งนี้เถอะ ก็จะตีทัพให้แหลกแตกกระจาย จะจับไอ้ตัวนายทัพไม้ได้ คอยดูฝีมือเรา พวกท่านอย่าได้ช้า จงเร่งจัดทัพพรุ่งนี้เช้าเราจะยกไป อังกุลาก็รีบมาจัดทัพ เลือกไพร่พลที่แข็งแรงประมาณ 5,000 คน เตรียมพร้อมเอาไว้ สินสมุทรคอยเวลาด้วยความกระวนกระวาย เมื่อไรจะสว่างสักที พอตะวันขึ้น สินสมุทรก็ไม่รอช้า ขับม้าออกไปทันที พอถึงก็ตะโกนเรียก เฮ้ย ไอ้คนไหนวะ เป็นนายใหญ่ที่ตีเราเมื่อวานเนี่ย ออกมาสิเว้ย วันนี้ละเราจะได้เห็นดีกัน ฝ่ายศรีสุวรรณ ตั้งแต่ถูกสินสมุทรตีค่ายมาคืน ผู้คนตายประมาณ20 เศษ พอตกเช้าได้ยินเสียงตะโกนท้าทาย ศรีสุวรรณยังถือกระบองเหล็กคู่มือออกไป พอเห็นสินสมุทรก็ประหลาดใจ เอ๊ะ เมื่อวาน ตีไอ้ตัวน้อยเนี่ยมันตายแล้ว แล้วไงวันนี้มันกลับฟื้นคืนขึ้นมาได้อีก สงสัยก็ขับมาตรงมาแล้วลองถามว่า นี่เนอะเฮ้ยเจ้าหนูน้อย เจ้ามีชื่อว่าอย่างไรเลย จึงบังอาจมาตีเมืองของเรา เป็นโจร หรือว่าเชื้อฝรั่งหรืออังกฤษ ที่มาปล้นสะดมเขาอย่างนี้มันก็ไม่ดีนะเว้ย แล้วตัวเจ้าก็ยังเด็กเล็กอยู่ ไม่พอมือเราหรอก ถ้ารักตัวโกตายนี่กลับไปซะ อย่าให้เราต้องฆ่าเด็กเลย เราไม่ต้องการ อย่าพูดมากเลย ถึงแม้ว่าเราจะเป็นเด็ก ไอ้เรื่องกลัวเนี่ยอย่าพึงหวังเลย สินสมุทรว่า จะบอกชื่อให้ก็ได้ ตัวเรานี่มีชื่อว่าสินสมุทร เป็นบุตรพระอภัยมณี เป็นเหล่ากอหน่อเนื้อเชื้อกษัตริย์ แล่นเรือไปในทะเล พวกชาวเมือง ตีเราก่อนเราก็ตีเอาบ้าง แล้วท่านล่ะชื่ออะไรบอกเขาหน่อยสิ เป็นขุนนาง หรือว่าเป็นกษัตริย์อย่างไร ถ้าหากรักตัวโกตายก็ยกมือไหว้แล้วซะ แล้วก็กลับไปเราจะได้ไว้ชีวิต ฝ่ายศรีสุวรรณ พอได้ยินสินสมุทรบอกว่าเป็นลูกพระอภัยมณี ก็สงสัยในพระทัยยิ่งนัก จะเป็นพระอภัยมณีคนเดียวกับพระเชษฐา อย่างไรก็ไม่ทราบ พิสดูกุมาร ก็เหมือนพระเชษฐาอยู่ไม่น้อยเสียแต่ผมมันหยิกเหมือนกับยักษ์เท่านั้น อีกอย่างคือตามันทำไมแดง เมื่อไม่แน่ใจศรีสุวรรณก็ถามไปว่า เจ้าบอกว่าเจ้าเป็นลูกพระอภัยนั้น เวลานี้พ่อจะมาด้วยหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวนี้พ่อของเจ้าอยู่ที่ไหน จะบอกให้เรารู้ได้ไหม อย่ามาต่อสู้กับเราเลย ประเดี๋ยวมันจะเป็นเหมือนเมื่อวานนี่หรอก รีบกลับไปบอกพ่อเจ้าออกมารบดีกว่า สินสมุทรร้องตวาดลั่นแม่แม่ อวดศักดานักทำไมต้องไปบอกพระบิดาเรามาตัวเรานี่เราจะสู้ให้ดูเป็นขวัญตา ไม่ต้องให้คนเดือดร้อนแพ้ชนะมันก็ลำพังเราสองคนนี่แหละวะ ว่าแล้วสินสมุทรก็ไม่ได้รอช้าขับม้าไล่ลำเข้า เป็นทำนองเข้าไป ศรีสุวรรณก็ชำนาญในการรบชักม้าเลี้ยวหลบไปพอสินสมุทรถลำตัวเข้ามาโดยไม่รู้ทำนองเพลง ศรีสุวรรณก็กระบองตีสินสมุทร 5-6 ทีสินสมุทรก็ไม่รู้สึกเจ็บ และไม่ยอมถอยหนี กลับเข้าสู้อย่างอุตลุด ม้าที่ขี่ก็ขบกัดกันเป็นพลวัน พอได้ทีสินสมุทรก็กระโดดก็ชิงกระบองได้ตีต้ององค์ศรีสุวรรณตกจากหลังม้า บรรดาไพร่พลฝรั่งก็กลุ่มลุมจับศรีสุวรรณไว้ได้ ทหารที่เหลือเห็นศรีสุวรรณเจ้านายถูกจับ พากันย่อยแตกย่อยยับ หนีไม่เป็นสัมสินสมุทรก็ดีใจ ให้พาเอาตัวศรีสุวรรณเข้าไปในป้อม ศรีสุวรรณไปยืนอยู่ตรงหน้าสินสมุทร เห็นธรรมรงเรือนคุดของพระเชษฐา ก็จำได้แน่ คิดว่าพระเชษฐา ได้คู่ออกมาแล้วก็จะเป็นกุมารคนนี้แน่ๆแต่ไม่รู้ว่าพระเชษฐาเป็นตายร้ายดีอย่างไร ยิ่งคิดถึงน้ำตายิ่งไหลพรากพราย สินสมุทรเห็นศรีสุวรรณร้องไห้ก็หัวเราะชอบใจ แล้วก็ถามว่า คิดถึงเมียหรือยังไง อุ้ยกุ้ย <laughs> กษัตริย์นี่หน้าไม่อาย เมื่อกลัวตาย ทำไมทรนงมาสงคราม ช้าๆไอเด็กน้อย เจ้าอย่ามาทำกำแหงนะ เรื่องกลัวตายเราไม่กลัวหรอก เมื่อเจ้าจับเรามาก็ฆ่าซะสิวะ เราก็ชายชาติ ไม่ใช่จะมีน้ำใจเย็นอย่างผู้หญิง ไอ้เรื่องจะมางอนง้อขอชีวิตนั่นน่ะไม่มีวันเท่าละ แต่ถ้าเรายืนร้องไห้เนี่ย เราเห็นธรรมรงเรือนเพชรที่เจียระบาดคาดพุง เรารู้ว่าเป็นของพระอภัยมณีพี่ชายเรา เราชื่อศรีสุวรรณเราเป็นน้อง จะร้องไห้ ด้วยเราแยกจากกัน ไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดีอย่างไร ซึ่งเจ้าถามชื่อเรานั้น เราก็จะบอกให้เจ้ารู้ไว้ว่า ข้าชื่อศรีสุวรรณ เมื่อทราบความแล้วจะฆ่าเราซะสิ สินสมุทรได้ฟังก็มาคิดถึงบิดาเคยบอกว่า อานั้น ชื่อศรีสุวรรณ เมื่อฟังดูก็ สมกับเป็นกษัตริย์ที่บอก และยังจำธรรมรงค์วงนี้ได้ แต่ เราจะต้อง ซัก ให้เป็นที่แน่นอนซะก่อน แล้วที่ท่านว่าพระอภัยมณีเป็นพี่ท่านนั้น เราก็อยากจะรู้ว่า พระอภัยมณี มีวิชาชำนาญในการสิ่งใด ถ้าเป็นน้องก็ต้องรู้ และย่าปู่อยู่นิเวศประเทศไหน ถ้าแม้นตอบถูก เราจึงจะเห็นว่าเป็นอาเรา ศรีสุวรรณรู้ว่า เป็นหลานแท้แล้ว จึงว่าอันพระอภัยมณีนั้น มีวิชาเป่าปี่ ฝีปากเป่าประเสริฐยิ่งนัก ผู้ใดได้ฟัง จะนั่งหลับลืมสติ เป็นโอรสเจ้ากรุงรัตนา เราสองคนเป็นพี่น้องร่วมท้องกันมา แล้วศรีสุวรรณก็เล่าความจริง ตั้งแต่ต้น จนกระทั่งได้มาครองเมืองลมจักร เราดูผิวพรรณของเจ้า ช่างเหมือนกับพระพี่ของเราเหลือเกิน สินสมุทร พอ รู้ว่าเป็นอาแน่แล้ว ก็ทรุดองค์ลงอภิวาทเข้ากอดพระบาทพระเจ้าอา น้ำตาไหลพรากพราก สะอื้นอ้อนวอนว่า พระเจ้าอา อย่าได้ถือโทษโกรธหลานเลย หลานไม่รู้ว่าเป็นพระเจ้าอา หลานเที่ยวตามหาพระบิดามาช้านานแล้ว ก็ไม่ผ่านพบประสบพักสักที จนกระทั่งมาถึงลมมาจากนี่แหละ ทูลแล้วสินสมุทรก็ร้องไห้คิดถึงพระบิดา ศรีสุวรรณก็กอดหลานเข้าไว้แล้วก็ร้องไห้ด้วย โอ้สงสารหลานเลย อนิจจา เราหลานอาเกือบจะฆ่ากันตายเสียแล้ว นี่หากบุญไม่ช่วยจึงไม่ตาย ศรีสุวรรณประคองหลานขึ้นมา ไปเมืองอาเถอะ อาจะพาไป จะได้เอาข้าวปลาลงมาแจกบรรดาไพร่พล